สวัสดีทุกท่านครับผมก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 ครับ วันนี้ก็ถือโอกาส ใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ2ต้นเช่นเคยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็ จะกลับเข้าสู่โหมด มนุษย์เงินเดือนนะครับผมจะกลับไปทำงานอีกรอบนะครับ ก็หาทุนก่อนนะครับผม กลับมาอยู่บ้านหลายเดือนครับ ไม่มีทุนมาสานต่อนะครับผม มันไม่เพียงพอนะครับ แต่ละวันก็มันมีค่าใช้จ่ายนะครับผม ออกจากบ้านก็มีค่าใช้จ่ายแล้วครับ ก็หาทุนอีกสักพักหนึ่งครับผม ก็ นี่ครับต้น ผักเป็ดน้ำหรือวอเตอร์เคสนะครับกำลังสวยเลยครับแต่ว่าต้นทุเรียนไม่เท่าไหร่ครับต้นนี้ ยอดไม่ค่อยเดินนะครับ ใบก็เป็นโรคอยู่นะครับผมดู เป็นโรคเยอะครับต้นนี้แต่ก็ปล่อยอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ดูกันต่อไปครับต้นนี้ ใบ เริ่มซีดลงครับแต่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับใส่ปุ๋ย3ตัวเลยครับวันนี้ ทั้งจุลธาตุนะครับผม ทั้ง633ทั้ง2577นะครับผม3ตัวเลยยิบมันนะครับ ตัวนี้ตัวแรกใส่ไว้นะครับมัน แปลงที่เห็นก็เตรียมการไว้สำหรับปลูกผักนะครับตรงนั้นก็มีหว่านผักไว้นะครับผม แต่ก็ต้อง ทิ้งไปก่อนนะครับให้คนที่บ้านช่วยดูแลนะครับผม ตัวนี้ตัวแรก โรครบกวนนะครับช่วง ฤดูหนาวนะครับมากับหมอกนะครับผมมากับหมอก ไปดูต้นที่2ครับ ต้นนี้ค่อนข้างโอเคกว่าต้นนั้นครับยอดไหลนะครับใบเดินนะครับผม ต้นนี้ ก็ท่านผู้ชมดูความแตกต่างนะครับ ล้อมรอบด้วยอินทรีย์วัตถุเต็มๆเลยนะครับต้นนี้ดินมี ตรงสันนะครับหน่อยเดียว แต่ว่าดูใบนะครับนี่ครับ ยอดไหลใบเดินอยู่ครับแต่ว่า โรคเริ่มมาอยู่นะครับ เป็นตามธรรมชาติเลยครับดูใบแต่ว่า ยังเขียวเข้มนะครับเพราะว่า เกิดจากอินทรีย์วัตถุรอบๆนะครับแล้วก็นี่ครับ ผักที่ปลูกไว้รอบๆผักเป็ดน้ำนะครับ มียอดไหลนะครับยอดไหลอยู่ครับ ยอดไหลใบเดินอยู่นะครับต้นนี้ ครับดูปลายยอด นี่ครับความแตกต่างแล้วระหว่างสองต้นนะครับผม ต้นนี้ยอดไหลใบเดิน ครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ3ตัวเลยครับ รอบนี้จัดไปเลยครับ ก่อนจะละทิ้งไปสักพักก่อนนะครับผม กลับเข้าทำงาน ก่อนครับ ก็ดูบริเวณรอบๆไปด้วยเลยครับช่วงนี้ครับช่วงแรก อากาศแห้งๆนะครับผม เช้านี้ก็เก็บสะเดา มันส่งลูกค้านะครับผมออกเรื่อยๆนะครับสะเดามันนะครับผม ออกก่อนเก็บก่อนนะครับผม สะเดามันทวายครับตัวนี้ครับ มีอยู่ต้นเดียวครับ แล้วก็อีกหลายๆต้นเป็นสะเดา มันแต่ว่าไม่ทวายนะครับ ไม่ทวาย ออกช้านะครับผม ต้นนี้ออกตามกิ่งด้วยนะครับผมดอกตามกิ่ง อันนี้ แปลงนี้ดอก โรยแล้วครับแต่ว่าน่าจะติดเม็ดแทนนะครับ ปอเทืองครับ ครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ การใส่ปุ๋ยทุเรียนครั้งที่ 6 เลยนะครับผมรอบนี้เป็นครั้งที่ 6 ครับ ใส่ล่วงหน้าเลยนะครับใส่ก่อนเลยครับ ปลายเดือนละครับผม กระหล่ำนะครับ2ต้น ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม บ้านสวนป่าเชิงดอยครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ